ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับมาพบกับผมไม้ด่างบ้านสวนนวลจันทร์ 36 กันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับจะมานำเสนอต้นอะไรอยู่ใกล้ๆของเรานี่เอง ให้เพื่อนๆทายนะครับว่าคือต้นอะไรนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นเขาเนี่ยขึ้นอยู่ตามป่าตามเขาตามข้างทางนะครับพืชในตระกูลนี้นะครับมีความใกล้เคียงกับไม้ที่ขึ้นอยู่บริเวณ แหล่งทั่วไปในประเทศไทยมากๆเลยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นในเครือตระกูลเดียวกันแต่ว่าสีของเขามีความแตกต่างกัน อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับถ้าตามป่าตามเขาอาจจะมีสี เขียวธรรมดานะครับแต่อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับเรียกว่าเงินไหลมาด่างขาวนั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นพืชที่มีกระแสนิยมอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าด้วยความสวยสดงดงามของใบของเขานะครับแล้วก็ลวดลายของเขาเนี่ย แล้วก็มีการเติบโตเจริญ งอกงามได้ไวมากๆเหมาะแก่การ ขยายพันธุ์ รวมถึงเหมาะกับการปลูกสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ผมขอบอกเคล็ดลับวิธีการปลูกหรือว่าวิธีการดูว่าความสวยของใบเนี่ยเป็นยังไงนะครับนั่นก็คือ1นะครับ เจ้าตระกูลเงินไหลเนี่ยก็จะมีหลากหลายไซส์ขนาดนะครับเพื่อนๆสังเกตได้ว่าใบเนี่ยจะมีความเล็กใหญ่ที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าใบยิ่งโตนะครับก็ถือว่าใบนั้นน่ะมีความแข็งแรงสูงและในอนาคตนะครับจากเดิมใบของเขาเนี่ยที่มี1ฉีก2ฉีก3ฉีกนะครับจะกลายเป็น4ฉีก5ฉีก6ฉีก7ฉีก8ฉีก9ฉีกนะครับผมเคยเห็นในคลิป YouTube นะครับ ต้นใบใหญ่มากๆมีใบหูถึง9ใบเลยนะครับโอ้ยใน1ใบนะครับต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับ ส่วนในไซส์นี้ณปัจจุบันนะครับราคาณวันนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณ 1,000 บาทนะครับประมาณแค่ 2-3 ใบเท่านั้นนะครับ แต่ในส่วน ที่ผมมาแสดงให้ดูนั่นก็คือเงินไหลมาที่มีความ โตมากขึ้นอายุมากขึ้นแล้วนะครับก็จะสวยสดงดงามประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งเทคนิควิธีการปลูกอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกไว้นั่นก็คือเจ้าตระกูลเงินไหลมาด่างขาวตัวนี้ เป็นตระกูลไม้เลื้อยนะครับที่จะต้องมีเสาหรือว่า สิ่งต่างๆต้นไม้หรือว่าอะไร มาให้เขาเกาะนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีหรือว่า ไต่ไปได้ไกลนะครับการไต่ไกลเนี่ยข้อดียังไงนะครับข้อของเขาเนี่ยครับก็จะมีความยาวมากกว่าปกติในการที่ไม่มี ไม้ไต่นะครับ และก็จะทำให้รากอากาศของเขาออกนะครับ และนี่ก็คือเทคนิคอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่อะไรนะฮะ เราจะเอาเขาเรียกว่าสแปกนัมมอสนะครับ ตัวที่จะทำให้รากเกิดเนี่ย ประกบบริเวณรากอากาศนะครับ รากอากาศที่เกาะอยู่บริเวณตรง เสา อะไรพวกนี้นะครับไป แปะไว้นะครับ เพื่อเร่งและขยายรากของเขานั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเคล็ดไม่ลับอีกหนึ่งเคล็ดนะครับ ที่ว่าสำหรับมือใหม่ควร ดูแล้วก็เรียนรู้วิธีการปลูกเพื่อที่จะได้ต้นไม้สวยงามแบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าไซส์นี้นะครับ ถ้าราคาตลาดขายเพียงแค่ 2-3 ใบอยู่ที่ 1,000 นะครับไซส์ตั้งสวยแบบนี้จะอยู่กันที่ 4-5,000 อัพแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ให้เพื่อนๆมือใหม่ ได้ลองทำกันนะครับ วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม้ด่างบ้านสวนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ